เวลาออกพรรษานี่เดียวพระจะสับสนปนเปกันนะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเข้าออกเข้าออก ส่วนมากจะเป็นผลลบผลลบนะเข้ามาก็มายุ่ง ออกไปแทนที่จะเป็นประโยชน์โลเลนะออกพรรษานี่พระเข้าออกเข้าออก แทนที่จะเป็นผลดีเพิ่มมันไม่ได้เป็นนะ เข้ามาก็แบบโลเลแล้วมา นั่นรับ เหมือนว่ารับมูดรับขูดเอาไว้ ชำระล้างนั่น แล้วออกไปก็ออกไปโดดลงส้วมลงฐาน มันจะโดดเข้ามรรคเข้าผลด้วยความภาคเพียร มันมีน้อยนะเตือนไว้ตลอด เรานี่วิตกวิจารณ์มากกับพุทธศาสนาในเมืองไทยเราเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยเราดูพระก็เป็นแบบหนึ่งดูฆราวาสก็เป็นแบบหนึ่ง มาดูตัวของเราอีกก็เป็นแบบหนึ่ง ดูที่ไหนคำว่าแบบหนึ่งแบบหนึ่งมันไม่ใช่ผลบวกนะ มันมีแต่ผลลบผลลบนะ พุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่เลิศเลอคำสอนที่ท่านสอนไว้แล้วนั่นให้เอามาประดับตนนะมาประดับกายวาจาใจ ใจคิดคิดให้เป็นอรรถเป็นธรรมการแสดงออกทุกกิริยาให้เป็นอรรถเป็นธรรมด้วยศาสนาเป็นเครื่องกำกับรักษานี่แหละสำคัญมากนะ มันไม่ได้สนใจนะคนเราแบบนี้ ที่สอนนี้ไม่ได้สนใจ สนใจแต่ความเลอะเทอะเทอะถ้าเห็นอะไรมามันเป็นเรื่องกิเลสฉะนั้นความมับความมับ แล้วคว้าเอามูดเอาคูดมาไม่ไม่รู้สึกตัวนะ ใครอะไรในโลกอันนี้มีอดอยากอมมีขาดแคลนที่ตรงไหนมันไม่ได้ขาดแคลนนะเต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันขาดแคลนที่หัวใจ ไม่มีธรรมมีตั้งแต่ความโลภความโลเลนี่แหละพาเจ้าของให้เสียเป็นเศรษฐีก็หาความสุขไม่ได้นะ ถ้ามันมีธรรมเข้าแทรกกิเลสก็ไปถลุงหมดเศรษฐีก็ลืมตัวเสียนั่นลืมตัวก็เอาสิ่งที่ใช้ใช้ในทางที่ผิดไปเรื่อยๆนะไม่ได้ใช้ในทางที่ถูก นี่แหละกิเลสไปทางไหนต้องแหวกแนวแหวกแนว อยู่ในตัวของเรานี่เราก็เป็นตัวแหวกแนวนะ ต้องให้พิจารณาให้ดีทำพระพุทธเจ้าเป็นของเล่นละเหลือ อืม ทำให้มนุษย์เราธรรมดาเนี่ยจนกระทั่งเป็น เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเลยก้าวเข้าสู่นิพพานเลิศเลอสุดยอด คือคำสอนที่ชี้แนวทางคือแบบแปลนแผนผังก้าวเดินเพื่อความสุขความเจริญเป็นชั้นๆขึ้นไปจนทั้งถึงวิมุตติหลุดพ้น คำสอนพระเจ้าครอบไว้หมด ไอ้เรื่องคำสอนของกิเลสนี่เอานรกเหมาเลยนะ แน่นอัดแน่นอัดแน่นอยู่ในนรกอเวจี แล้วก็กิเลสมันก็ปิดหูปิดตาหูหนวกตาบอด บาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มี สวรรค์ไม่มีโลภไปหมด อยู่ผู้ที่ทำนี่คือกองรับเหมา ส่วนมากถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วกองรับรับเหมาบาปกรรมหาบจะบาปจะกรรมหาบจะกองทุกข์ไปเผาเจ้าของนะผู้ที่ มีหิริโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมกลัวบาปกลัวกรรมอยากทำบุญให้ทานคนเช่นนั้นนะ คนไม่ บาปไม่มีบุญไม่มีนี่มีตั้งแต่ ความสกปรกในหัวใจ ตื่นขึ้นมานี่ทำตั้งแต่ความชั่วช้าละมก เราทำตั้งแต่เช้าจนยันค่ำเป็นยังไง เราทำการทำงานผลได้มายังไงการทำความความชั่วตั้งแต่ตื่นนอนถึงหลับมันก็เหมือนกัน แล้วการสร้างความดีก็อีกเหมือนกันนะตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ เป็นผลตลอดตลอดพอพูดอย่างนี้เราก็ระลึกได้ถึงเรื่องที่ว่าสอนให้พี่น้องหลายตั้งสตินะ เราเคยทำมาแล้วเป็นคติตัวอย่างอดีต จิตเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมมันเพราะอะไรนี่เคยพูดแล้วนะ เอามาพิสูจน์จนเจ้าของพินิจพิจารณาอะไรมาลงกันที่ว่า ขาดคำบริกรรมไม่มีสติ สติไม่สติขาดว่าขาดตอนเอาที่สติกับคำบริกรรมสติกันเลย มันจะเจริญมันจะเสื่อมไปไหนให้รู้กันนะวันนี้นั่นละพอตั้งปั๊บตั้งแต่ ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่มีเผลอเลยแม้ขณะเดียว นี่ที่นี่หัวอกมัน มันจะแตกนะกิเลสมันดันออกดันออกคือความคิดความปรุงมันอยากคิดอยากปรุงความคิดความปรุงนี้เป็นสายมาจากอวิชชาให้คิด เรา สายมรรคก็คือสติปัญญา คำบริกรรมเป็นสายมรรคไปจะไว้ไม่มันออกไม่ให้ออกนี่จะค่อยเบาลงทันนี้สงบเย็นสงบเย็นแล้วสรุปเลยว่าตั้งตัวได้ที่ว่าเจริญแล้วเสื่อมเลยไม่เสื่อมอีกเลย นี่แหละเรื่องความเพียร ตั้งสติฟาดมันจง ยันค่ำยันค่ำเอากิเลสกับตัวเราฟาดกันอย่าเอาวันคืนปีเดือนมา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 วัดมาตวงนะให้เอากิเลสมันรุนแรงขนาดไหนธรรมะของเราคือความภาคเพียรให้หนักเข้าหนักเข้าสำหรับพระผู้ปฏิบัติทรงมรรคทรงผลได้มาสงสัยนะ มรรคผลนิพพานรออยู่แล้วสำหรับผู้มีความเพียรดังที่ว่านี่นะไม่ไปไหน ต้องต้องได้ต้องได้ตั้งรากตั้งฐานจิตไม่เคยสงบสงบได้นะจากสงบแล้วก็แนบแน่นเข้าไปเป็นสมาธิ ออกจากสมาธิพิจารณาทางด้านปัญญาตีกระจายแตกโลกธาตุนั่น นี่แหละปัญญาไม่ใช่ของเล่นนะเวลาจะถอดถอนกิเลสวัฏวนจริงๆถอนด้วยปัญญานะสมาธิตีกิเลสให้ตะล่อมเข้ามาจับตัวมันได้ง่ายพูดง่ายจิตอิ่มอารมณ์พิจารณาทางด้านปัญญาก็ง่ายก็ง่าย ฆ่ากิเลสเป็นลำดับลำดาพ้นทุกข์ได้ด้วยอำนาจของสติเป็นพื้นฐาน แล้วติดต่อกันเรื่อยๆนะสติไม่มีคลือไม่มีล้าสมัย ไม่มีเบื้องต้นควรทำกลางไม่ควรไม่ควรหมด แต่ความเพียรของผู้ละกิเลสพากันจดจำมานะ วันนี้ผมสงวนมากทีเดียวการประกอบความภาคเพียรของพระงานการใดๆไม่ให้มายุ่งนะเพราะไม่มีงานการใดที่จะเลิศเลอวิเศษวิโสยิ่งกว่างานจิตตภาวนาฆ่ากิเลสจำให้ดีนะคำนี้ทุกคน มาเรื่อยๆร่อนๆมาได้นะ ไปก็ไปอย่างนั้นเรื่อยๆร่อนๆถ้าลงมีสติ มีความอยู่ในกับความเพียรนี้แล้วเอายังไงกิเลสจะหนาได้เท่าภูเขาพังได้เลย อำนาจของสตินี่พังได้ไม่สงสัยนะ นี่เราก็ว่าจะหยุดเทศแล้วมันก็มาอยู่แล้วอืม
มีมีธรรมะสั้นๆสองข้อครับ
ว่ามา
ครับ
เราก็อยากฟังแล้วเกิดธรรมะเนี่ย ไอ้เรื่องส้วมเรื่องฐานเนี่ยมันพอแล้วไปนี่จะไปล้างหูล้างตา ทุกอย่างอยู่วันยังค่ำมันจะหมดหรือสะอาดไม่สะอาดก็ไม่รู้แล้ว มันเอาเจ้าของสกปรกเต็มหมดเวลาในปากนี่ก็ออกมา ว่าชำระ พวกสกปรกไอ้เราก็สกปรกเต็มตัวก็ไม่รู้นะนะเอาว่าไป
ครับ ปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตา
เออเอาว่าไป
คนที่หนึ่งลูกนั่งสมาธิโดยกำหนดดูลมหายใจเข้าออก
อ๋ออ๋อนี่ไปทางธรรมะเออเอา
ดูลมหายใจเข้าออกนะจนเห็นเป็นกระแสลมชัดเจน ผลก็คือเบาสบายลูกทำมานานตั้งแต่ยังเป็นเด็กวันหนึ่งลูกได้มีโอกาสฟังคำสอนของหลวงตาให้พิจารณากาย หรือผมขนเล็บฟันหนังลูกก็ลองทำดู แล้วก็เห็นมันเจริญเติบโตแล้วก็ผุพังนั่งดูอยู่นาน บางช่วงมันก็หายไปแต่ลูกก็มีสติรู้อยู่ตลอดเวลาว่ามันหายไป เหลือแต่ความว่างเปล่าแต่สักพัก มันก็จะกลับมาให้เห็นต่อทำอยู่เช่นนี้นานหลายวัน จนวันหนึ่ง ลูกทำเหมือนเดิมอยู่นานจนเห็นกายชัดขึ้น แล้ว จึงดึงกายเข้ามาหาจิต
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการกำหนดเห็นกายง่ายขึ้นมากจะกำหนดให้เห็นเป็นแบบไหนก็ได้
อืม เออ
หลวงตาครับจากที่ลูกปฏิบัติแบบนี้ทำให้ลูกรู้ขึ้นมาว่าเหมือนว่ากายไม่มี ผมขนเล็บฟันหนังก็ไม่มีแต่ที่เราเห็นเป็นสิ่งที่อยู่มากับจิตของเราเอง
เออนั่น
นั่นหมายความว่าโลกรวมทั้งจักรวาลทั้งหมดบ้านหมาการเดินการขับรถไม่มีตัวตนตั้งอยู่จริงๆเป็นเพียงแต่เรื่องราวที่อยู่ในจิตของเราเอง ความเห็นเช่นนี้ไม่ได้เกิดตลอดทั้งวันมีมาเป็นช่วงๆหลวงตาครับลูกทำถูกหรือไม่ครับ
เราถูกต้องแล้วที่ทำมาเลยนะให้พิจารณาให้ให้ให้ช่ำชองนะ
ครับ
ให้พิจารณาย้ำแล้วย้ำเล่านะเหมือนเขาคาดนาคาดจนมูลคาดมูลไถแหลกไม่ได้นับเที่ยวนะ
ครับ
คาดจนมูลคาดมูลไถแหลก ละเอียดดีแล้วควรจากการปักดำเขาก็ปักดำอันนี้ก็เหมือนการพิจารณาเมื่อถึงขั้น อะไรละเอียด
ครับ
ของการพิจารณามันจะรู้ขึ้นมาเองเข้าใจหรือ
ครับ
ที่ถูกต้องแล้วให้พิจารณาซ้ำๆซากๆให้ชำนิชำนาญนะเอาละข้อนี้เอาผ่านไปสายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ คนที่สองครับ
เออ
ลูกพยายามนั่งโดยกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมระลึกพุทโธพุทโธ แต่บางครั้ง จิต ออกไปคิดเรื่องอื่นๆก็เลยเร่งคำบริกรรมพุทโธพุทโธเร็วๆแบบหลวงปู่เจี๊ยะ โดยไม่กำหนดลม รู้สึกว่าจิตสงบดีขึ้นไม่คิดฟุ้งซ่านลูกขอกราบเรียนถามดังนี้ ก็หนึ่งมีคืนหนึ่งหลังจากนั่งไปนานพอสมควรรู้สึกเย็นเยือกตามลำตัวและขึ้นไปบนศีรษะ ขนลุก จิตนิ่งสบายแบบนี้ถือว่าจิตรวมหรือไม่ครับ
ไม่ถือแล้วให้รู้เองนะ ขี้เกียจไม่ต้องไปตั้งบัญญัติมันอันนั้นชื่อนั้นนี่ชื่อนี้ให้มันรู้อยู่กับใจใจเป็นนักรู้นะ
ครับ
ที่พิจารณานั้นก็ถูกต้องแล้วนะ
ครับข้อสองครับ
ถูกต้องตามขั้นของผู้พิจารณา ก็เท่านั้นแหละเหลือ
ข้อสองครับ
เอาว่าไป
ข้อสองเวลาเกิดทุกขเวทนาปวดขามากๆลูกก็พิจารณาแยกเวทนา
เออเอาถูก
ไม่ไปยึดว่าเป็นขาของเราให้รู้สึกว่าเป็นเวทนาเท่านั้น
เออ อืม
ทำให้ทนต่อทุกขเวทนาได้นานขึ้นเพราะไม่ยึดการพิจารณาเช่นนี้จะเป็นการพิจารณาที่ถูกตามขั้นตอนหรือไม่เพราะจิต
เออ ถูก
ยังไม่รวม ไปใช้ปัญญาก่อน
ถูกก็
จะเป็นการใช้สัญญาแทนปัญญาหรือไม่
นี่แหละ ใช่ใช่แล้วเนี่ยทุกขเวทนามันจะสาหัสขนาดไหนก็ตามจะหนีสติปัญญาไปไม่ได้ เวลามันเกิดขึ้นมากๆนี่ถ้าข้อเปรียบเทียบนะเหมือนตัวของเรานี่เป็นหัวตอทุกขเวทนาทั้งหลายเป็นเหมือนกับไฟไหม้หัวตอขนาดนั้นนะมันเอาที่นี่สติปัญญาอยู่ภายในนะมันหมุนติ้วที่ของมันแล้วมันลบลงได้หมด หัวตอก็ลบไฟไหม้หัวตอก็ลบสิ่งที่ไม่ลบมีแต่สว่างจ้าอยู่ภายในนี่เข้าใจไหม
ครับ
นี่แหละผลของการพิจารณามันทุกข์มากเท่าไหร่สติปัญญาจะอยู่ไม่ได้นะทนเฉยๆใช้ไม่ได้ มันต้องทนด้วยการพิจารณาให้มันรู้รอบขอบคิดกับเรื่องทุกขเวทนาอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นทุกข์ไล่เบี้ยมันเข้าไปถ้าว่ากายเป็นทุกข์หรือว่าหนังเป็นทุกข์เนื้อเป็นทุกข์อะไรแต่คนตายแล้วเผาไฟเขาว่าไงเขาไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันเป็นกับอะไรเป็นผู้พาให้ว่าเป็นทุกข์ทุกข์ไล่กันเข้าไปแล้วพอไปถึงจุดสุดยอดแล้วดับพึบหมดเลย นี่เคยเป็นมาแล้วนะเนี่ยไม่ได้ใช่ผู้ที่พูดมานี่เราผ่านมาหมดแล้วพอพูดแยบรู้ทันทีทันทีนี่เราสรุปความย่อๆนะ
ครับ
ให้พากันพิจารณาถูกต้องแล้วแล้วนะเอาเอาพิจารณาเร่งเขาให้หนัก
ครับผม
เอาแล้วอันนี้สายแล้วมองนาฬิกาก็มอง
เนี่ยครับผม
แน่ มองอะไรก็มองนะ
ของคุณลีครับ
เออหลวงปู่ลีเอาหลวงปู่ลีเอารับแล้วรับแล้วหลวงปู่ลีรับแล้วไปหามาอีกไป
ให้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 
ไป เอามันจนหมดนะนะลีนะเอามาจนหมดนะ
นี่เพิ่มอีกครับ
เออเพิ่มอีกนี่อะไรอีกนะฟังอ่าหลวงปู่ลีวัดถ้ำผาแดง
ยอดเพิ่ม
ยอดเงินสด เพิ่มอีกตะกี้นี้ว่าไงฮะ
หกแสนสามร้อยสิบแปดบาทครับเงินสดเงินสดกระเช็คครับ
สามแสน ฮะ เออ
หกแสนสามร้อยสิบแปดบาทครับ
เออนี่ได้เพิ่มมาอีกสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทเอาสาธุ
สาธุ
เอาสาธุย้อนหลังที่ได้ได้มากๆมารวมกันหมดเอาสาธุรวมยอด เออที่นี่เรียกว่ารวมยอดแล้ว
ครับ
เออที่นี่เราจะไปแล้วนะที่รวมยอดแล้วเรามีอ้าว
อันนี้เช็ค
เอาร่วมทำบุญครับ
นี่อะไรอีกเนี่ย
อันนี้เช็คของ ของปุรีเหรอครับผม
หลวงปู่ลีเหรอเออเอา เราก็อาศัยบรรดาลูกศิษย์ลูกหามาให้ พอมาแล้วเราก็กระจายเราเป็นกองกระจายนะได้มาเท่าไหร่กระจายหมดเลยนะ นี่เรียกว่างานวัดป่าต่างๆนี่งานเพื่อชาติจริงๆนะไม่ว่าจะขึ้นงานไหนเป็นงานเพื่อชาติเท่านั้นที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็คงเห็นใจสงสารก็เอามาช่วยนี่แหละอย่างนี้มาเรื่อยมานี่ออกหมดแล้วเลยไม่ได้อยู่อยู่กับเราไม่อยู่เลย ออกหมดเลย นี่เราทำเพื่อชาติจริงๆเพราะงั้นอะไรที่ผิดขัดข้องกับศีลกับธรรมแล้วเราต้องพูดได้เต็มปากเพราะเราไม่มีมลทินอะไรเราพูดด้วยความเป็นธรรมล้วนๆนะเข้าใจแล้วนะ
หลวงพ่อเจ้าขานิมนต์ทางนี้มั้งค่ะ
อะไรนิมนต์อะไรก็มาแล้วนี่นะจะให้ว่าอะไรอีก
คุณอมรรัตน์เจ้าค่ะนามนิรันดร์ถวายปัจจัยหนึ่งหมื่นบาททำบุญให้ครอบครัวและถวายตัวเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่วันนี้เจ้าค่ะ
หรือขึ้น เนาะ เออใช่แล้ว ยอมรับว่าเป็นลูกศิษย์นั่นน่ะถ้าจะมาเป็นอาจารย์นี่ไม่มีโลกเขายอมรับแล้ว มันต้องอย่างนั้น เออมันต้องมีพลิกไปพลิกมาที่น่ะเออ พอใจพอใจที่ว่าตัวเป็นลูกศิษย์แต่ว่าจะมาเป็นอาจารย์นี่เดี๋ยวเขาไล่ตีหาทางอยู่ไม่ได้เลยพวกพวกนี้พวกนี้เขามีแต่ลูกศิษย์เรามาเป็นอาจารย์คนเดียว
ตัวหนังสือเปล่าครับที่บอกคุณ มาเริ่มด้วย
มาเป็นอาจารย์ตะวนเดี๋ยวถูกเขาไล่ตีไม่มีที่
พ่อเวทนะ
ทางออกนะ เอาละพอใจ
อามาประโยชน์โอเคครับ
เอาละนี่นะสายแล้วนี่เราก็จะไปกันนะ
วัดโพชัยบ้านสามผงนะครับมาแล้วครับเดี๋ยวครับ
เออมาแล้ว เออ
บอกหลวงพ่อเวท
เออ
มหาปัญโย
ใคร
หนึ่งหมื่นบาทครับ
เออใครใครใคร
วัดโพชัยบ้านสามผงครับ
เออถามผมเข้าใจแล้ว
ศรีสงครามนครพนมครับ
เออ นี่น้องชายนะนี่นะเออ
น้องชายหลวงตาครับ
เออมหาอาบเนี่ยน้องชายมันเป็นมหา ไปเรียนมาแล้วมันก็เลยสื่อไปทำการทำงาน นั่นแหละมันเป็นลูกศิษย์มันเป็นน้องนะนี่ละ
ว่ามาเลยไม่ได้นับ นับให้
พ่อเป็นผู้ผู้ครูให้ให้นี่กับเราเป็น
นาคอะไรนาค
พี่เป็นน้องกัน
นาคจักร
นี่เรียนหนังสือโน่นเราออกจากเรียนแล้วเราออกมาเราไปเที่ยวสามผง
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ
แล้ว คุ้นกันกับโยมทัศน์ชื่อพ่อ นี่ลูกของโยมทัศน์ชื่อชื่ออาบเนี่ยเลยพ่อเลยให้เป็นพี่กับน้องกันเลยเป็นพี่กับน้องกันมาตลอดนี่แหละเข้าใจเลยเหรอ
มาแล้วครับอากระชูศรีอะ
เหรอ
ชื่ออากระชูศรีทำบุญมา
เออใช่แล้วเออ
นักขเจ็ดนี่ฮะอันนี้อันนี้นักขจัดสามพัน
เออ เออพอใจ
รวมยอดทั้งหมดแล้วสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
มันสังผมมา
เออมาเมื่อไรล่ะไปสามผงมาเมื่อไร
มาสังผมมาเมื่อกี้เนี่ยผมมา
เพิ่งมาเลย
พาชาวบ้านมาสิบสี่คนเอาเอาเอาศาสตร์มาถวาย
เออ เออเออนี่แหละน้องชายแต่ก่อนมันเป็นแดนอยู่นี่เห็นไหมดูเย็นนี่ เออ ไปไปกันไปพบกันอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเป็นเนนอยู่นั่น เดี๋ยวนี้ก็เป็นขนาดนี้เลยจนหัวล้าน เออ พี่ก็หัวล้านน้องก็หัวล้าน เลยพี่กับน้องเลยหัวล้านด้วยกันเอาละใครพอแล้วนะ อะไรอีกเนี่ยนะมันโมโหนะเนี่ย
ทองคำครับวันลง ทองคำวันนี้ครับผม
ทองคำในวันนี้เออ วันนี้ทองคำได้สามกิโลสิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ดตังค์นะอืม เนี่ยพี่จะไปธุระแล้วนะวันนี้พอออกจากนี้ก็ไปเลย
สิไปบ่
ช่วยช่วยโลกส่งพยาบาลนะ โรงพยาบาลเอา เดี๋ยวอาจะไปแล้วเด้ออาบเด้อ
ครับผม
นี่ก็ไปธุระแล้วเด้อ
ครับผม
ไม่ได้ว่ากันหลายคำละมือนะ
ครับผม
เพราะธุระมากก็มากพูดมาตลอดจนกระทั่งจะจบเดี๋ยวนี้จะไป
เสียงยังดีอยู่คนน่ะ
นะ
เสียงยังดีอยู่
เสียง
เสียงยังคือยังดีอยู่สิ
ก็ฟังเอาที่หูนี่ มันไม่ใช่หูคนตาบอดมาถามหาอะไรเอาละไป จะไปละ เราไปแล้วแล้วมันใกล้มาไหร่โอ้ นี่แหละความสงสารโลกไปไปตลอดไปโรงพยาบาลนั่นนะไม่ไปไหน เดี๋ยวแต่ก่อนเงินให้บ้างไม่ให้บ้างเดี๋ยวนี้เงินรู้สึกจะให้โรงละสองหมื่นสองหมื่นไปเลยนะเพราะไปดูก็สงสารมากนะอืม เอาละไม่พูดอะไรมากแล้วนะมีแต่ฟังกันไปแล้วกันนะวันนี้ไปละเออนะ เออว่า เออ